สวัสดีครับเกษตรต้อมนะครับ อันนี้ให้ดูฟิลเตอร์ที่ใช้ สามผืนร้อยบาทมั้งถ้าจำไม่ผิดนะ ผมก็มาแปะแบบนี้นะครับ แล้วก็เอา มาเปลี่ยนด้วย เดี๋ยวให้ดูนะว่าที่เปลี่ยนเปลี่ยนยังไง เปลี่ยนจากพัดลมเขาเรียกว่าพัดลมอะไร พัดลมน้ำ ไม่ใช่ไอ้น้ำเนาะ ต้องเป็นพัดลมอะไรวะ เอ่อพัดลมที่ใช้น้ำอะครับ ราคาตัวนี้ก็ประมาณ สามพัน บาทนะ ตัวเล็กก็ทำได้นะ เนี่ยฮะ ตัวนี้ก็จะเป็น ไอตัวที่ยังไม่ได้ใช้ ส่วนตัวนี้เคยใช้ไปแล้วสองรอบ สีดำปิดปีเลย ส่วนให้ดูข้างหลังเห็นไหมครับ ข้างหลังสะอาดเอี่ยมอ่อง เพราะมีตัวนี้ปิดอยู่นะ อ่า แล้วก็ แค่เอาตัวเนี้ย ผมก็ใช้ฟิวเจอร์บอร์ด มาแม็กเย็บ แล้วก็ เอามาติดแค่ด้านบนนะ ข้างล่างก็ ห้อยไว้แบบนี้ แค่นี้ครับ โอเค อันนี้ผมก็ใช้ของเดิมเลยนะ ขนาดกาวยังไม่เปลี่ยนเลยอะ ใช้แค่ชิ้นเดียว แล้วก็ ห้อยถ่วงน้ำหนักไว้แบบนี้นะครับ เหมือนเดิม ฟิลเตอร์ข้างในก็จะใสใส เปลี่ยนจาก อ่า อันนี้มันนี่คือครึ่งแผ่นนะ นี่คือครึ่งแผ่น แล้วก็ นี่ก็คือสองแผ่นที่ใช้แล้ว ดูความดำครับ อันนี้คือแผ่นที่ยังไม่ได้ล้างเลยนะ ดูข้างหลัง แหม ข้างหลังเนียนมากเห็นไหม นี่คือฝุ่นล้วนๆเลยนะ ที่เป็นลายตาข่ายเนี่ยเพราะว่ามันมีก้านตรงนี้ นะฮะ มันดูดฝุ่นออก เพราะฉะนั้น ตัวเนี้ยมันเป็นฟิลเตอร์ขนาดที่ พี เอ็ม สองจุดห้า เนาะ แต่ช่วงนี้ก็ดีหน่อยที่แถวๆบ้านผมเนี่ย บ้านผมอยู่ลำพูน เชียงใหม่นี่โดนประจำเลย ตอนช่วงต้นปี ตัวนี้ก็ถือว่าคุ้มนะ มันกรอง พี เอ็ม สองจุดห้า ได้ ส่วนตัวนี้ก็เป็นของ Samsung เป็นตัวกรอง พี เอ็ม สองจุดห้า โดยเฉพาะเลยนะ ตัวนี้ อ่า มันมี สองจุดห้า มีอะไรอีก พี เอ็ม สิบ สองจุดห้า ประมาณนั้นนะ อ่า เนี่ยครับ มันก็จะมีตัวเลขบอกนะ แล้วก็อาศัยตัวเนี้ย ตัวนี้ก็ฮิตาชินะ ก็เอาไว้กรองครับ กรองดูว่า กรองแล้วก็ ให้ตัวนี้กรองอีกทีหนึ่ง ตอนนี้อยู่ที่ อันนี้ตัวนี้เยอะสุดคือ พี เอ็ม สิบ นะ ตอนนี้มันจะบอกตรงนี้ว่า ตอนนี้อะไรที่มันเยอะสุดนะ เอ๊ะหมายถึงว่ามีเยอะที่สุดก็แค่มีแค่สิบไมครอนเท่านั้นเอง เอ่อ ค่าฝุ่นก็ประมาณนี้ครับ คือตอนนี้ดีขึ้นมาแล้วล่ะ แต่ว่าที่แนะนำก็คือ ทำแบบนี้นะ ไอตัวนี้ไม่ต้อง ไอตัวนี้ไม่ต้องมีก็ได้ เพราะว่าเอาไว้เทสดูแล้วว่า ใช้แบบนี้คุ้มกว่าเยอะเลย ตัวนี้ตัว หมื่นสอง แพงพอๆกับแอร์ เก้าพัน บี ที ยู เลย แต่ว่าของ Xiaomi จะถูกกว่านี้เยอะมากครับ หลักพันเท่านั้นเอง สี่ห้าพัน ก็มี นี่มันเน้น ตัวนี้มันใช้ที่ ตารางเมตรเยอะครับ ยิ่งตารางเมตรเยอะ มันก็จะแพง ส่วนตัวนี้ก็ สามพัน บาท ก็เปลี่ยนเป็นตัวกรอง พี เอ็ม สองจุดห้า ได้ แล้ว ตัวนี้ก็เอาไว้ซักนะ ซักได้ครับ นี่คือซักไปแล้วเนาะ ผมบอกตะกี้แล้วเนาะ นี่ยังไม่ได้ซักสภาพแบบนี้เลย โอเค ลองไปเปลี่ยนดูนะครับ เปลี่ยนจากพัดลม ที่มันมีน้ำอะ พัดลมไอน้ำมั้ง กลายเป็นพัดลมแบบ กรอง พี เอ็ม สองจุดห้า ได้ แถมไม่พอมันเย็นกว่าพัดลมธรรมดาด้วยนะ เห็นได้ชัดเจนเลย ยิ่งอากาศร้อนๆนี่เห็นชัดเลย ว่าจะใช้แอร์ตลอดเวลาก็ไม่ไหวครับ สวัสดีครับ